อ่ะ
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
FC สุขุมสุขคนเนาะ
มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวสกล Sakon mukmuan เนาะ
นี่
เป็น
มือพิเศษพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คลิปแรกของบ่าวสากลเนาะ
นี่เป็นคลิป อืมคลิปทำอิฐของวาสากลเนาะเพิ่นเปิดช่องใหม่พี่น้องเนาะอันนั้นจะได้กะผากเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
เพิ่นอัด
เพิ่นก็ยังเคินๆอยู่ยังอายๆกล้องอยู่ยังเบาบ่ทันเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อาจสิเว้าบ่เป็นเกินๆ คันกล้องหมู่ก็พอเว้าหลายอยู่แบบคันกล้องตัวเองเราก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดนะหากสิเบิ่งกันไปยาวๆเนาะ
มันนี้ให้ยังกินมาดิ
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดปลากินบ่
นี่ยัง ซอยปลาซอยสู่ทีมงานกิน
ซอยปลากิน
อ่า
เพิ่นว่าถ่ายค
มากินอยู่
ขากเว้ย
ลิปนะเพิ่น
แกงเนาะ
กินอยู่แกงภาษา
ส่วนมาเปิดอยู่แกงพี่น้องเอ้ย
เอาดิ มาพี่น้อง
อ่ะเริ่ม
มีหยังกับฝากเบาเอเบารอนนั่นแหละ
ผัก
เออ
ผักเนื้อผักโตเลยเด้อพี่น้องเนาะ
น้องไม่
เนาะ
น้องใหม่เนาะอ่ะกินกิน
เพื่อสิมี
มาเด้อ
ได้ได้เนาะผ่านเปิดใบพี่น้องเนาะ
เปิดใบนี่แหละเพราะได้ถ่ายหันถ่ายนี้น้ำหมู
พอเลทาย พอเลไปหันไปนี่ก็พอเลทายน้ำหมูเนาะ
โอ้ขากได้ยำจิ้มเนี่ย
แบบเฮา
อีหยังวะเฮ้ย
อืม
ไม่ใช่มันสู้ดิเฮ้ยมันสู้จับเอาดิมันก็มีกฎอีหยังเนี่ยว่าจังเท่าไรเท่าไรจังอันนั้น
ก็คนหาร้อยวะวะเดี๋ยวนะ
อืม
ห้าร้อยคน
มันดูต้องหาร่อย
หาร้อยคนติดตามกับผ่านเนี่ยเนาะแล้วก็ชั่วโมงเนี่ยตะกี้เห็นสี่พันชั่วโมง
จะสองพัน
นะ มันสิลดลงมาครึ่งหนึ่งนะ
เหลือสองพันกันซะเนาะ
อืมตะกี้หันหนึ่งพันคนเนาะจังผ่านเกณฑ์
แม่น
จะส่วนจะเฮ็ดได้ไหมเห็นบ่
อืม
ส่งไปคือกัน
เออ
หนึ่งพันคน
เรียนง่ายๆเนาะวันนี้เนาะ
กับกับสี่พันชั่วโมง
อืม
บ่ว่าง่ายหรอกเนาะมันก็โดดโดดดงหน่อยหนึง
เจ้ายังดีแล้วอย่ายังจักคนหลายคนแบบ YouTube หลายคนแบบไอ้น้องตัว
แม่น
อืม
เองเนาะ
เพิ่นก็สนับสนุนหมู่กองก็ให้แนะนำให้เฮ็ดหลายคน
ยังจัก อืม คือคนอื่นเขาบริจาคไปเขา
คือ คือคืนนี่ก็บ่าวลีม
เก่งกว่าตัวเองอะคือนี่
บ่าวลีมกับบ่าวบิ๊กเพิ่นอยากให้เฮ็ดเพิ่นก็ตั้งให้เด้ก็ฝากขอบใจเพิ่นเด้อบ่าวบิ๊กกับบ่าววิบ่าวลีมเนาะว่าจุผู้ทุกคนเนี่ย
แต่ขอบใจ FC อยู่แล้วขอบที่ตามกัน
อืม
พุ่นแหละตาเพิ่นเขาไปติดตามพุ่นแหละ
หากสิว่าบ่เก่งอิหยัง
ขอให้ได้คนแดกเขาไปติดตามเลย
บ่เองเขาไปติดตามเพิ่นแหละ
ขอยังท่านได้เห็นจับ
ตอนเรียนสั่ง
อืม
ดอเป็นดอนั่น หน้าปก
จริงครับเลย
แซ่บบ่สำอิดว่าสิเอาว่าสกลคนโกบ่คือบ่คือเพิ่นว่าว่าบิ๊กว่าเอาว่าสกลอิหยัง
เพราะว่าเอาบาสกลคนทำกิน
ว่าสกลมักม่วน
อืม
เนาะ
อืม
ให้ FC เพิ่น
อืม
ฝากเขียนคอมเมนต์ซะ
ฝาก FC เพิ่นบินมาแล้ว
ว่าสิตั้งจะได้ไหม
เฮาก็พอ
ความคิดก็ว่าให้บาสกลคนทำกินเนาะสีสองเป็นเพราะว่ามันมากินได้อย่างเลย
แม่นในตัวนี้ก็อืมเขาเปลี่ยนก็ได้ดิเปลี่ยน
ไร
เออก็ได้
เปลี่ยนตัวสายมันเนาะ เสียไปเนาะเราเอง
โอ้กะทีเหมาะทะเลนะ
อืม
ป้าขึ้นได้หลายเลยไปเลย
ถึงกี่ว่าทะเล
อืมเสียเลยพี่น้องเอ้ย
ตีมองง่ายวะ
สิว่าโอเก่งบันไดเด้อ
ไปตีน้ำไม่ได้จะมาจะไปถ่ายคลิปนี่
เอาละ
ซื้อซื้อกล่องมาบ่
โทรศัพท์เป็นตีมอง
มันจะใช้หน้ามาเลย
ลื่น
คนกับมืออื่นคือกัน
อืม
ไปเฉียวกันกันเนาะ
อ๋อเอาจะน่ายำนี่ออกไปเตียนตีนเด็ก เอาหนะมาเนี่ยยังขึ้นไป
ไผไปอยู่หน้าภาษาจ้ะ
อืม คือเผ็ดแต่ว่าเฮ้ยแจ่วเนี่ย
ห่วยเขาเอิ้นหยังกันซั่น
เดี๋ยวซีพูด
คลิปนี้ก็สิเป็น
คลิปแรกเหรอ
คลิปแรกคลิปทบิดก็สิบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ก็จะ
พวกเฮาก็เว้าบ่เก่งแน่
สำหรับเจ้าเจ้าของช่องแห่งว่าโอ้เก่งมันหากสิมันเขินอายเนาะแนวนี้ว่าจะทำอิฐ
คน
บ่ว่าเอ้ย
ให้โมกล้าถ่ายสามคนมาปิดก่อนคนนี้อย่างถ่าย
แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวนี้จะยังเป็นแน่น่ะ
อืม
ถ้าจะเปลี่ยนนั่นจะจังสิว่าข้อยก็สิเป็นคือเจ้าบ่จักเนาะหาก
ใครก็แน่แล้วเรียนใครแน่แล้ว
ข้อยสิถ่ายเลยเด้อข้อยคันมีโอกาส
แต่โมกล้าหยอกผู้เช่าซื้อ
หยอกหักหยอกไปนี่แหละ
หน้าตาห้ามบดีห้ามโบกล้า
แต่ก็ไปหาทายกับผู้สาวเนาะ
อืม
เห็นปะ
เด้พอดีบัดมีโอกาสไปทัวร์กับบ่าวเอ
เอาคือว่าจะมีผู้สาวอันนี้แต่ก็ไปถ่ายกับแบบกับสีแบบคือบ่บ่เผิงอันนี้
อืม
ก็เป็นคู่เป็นคู่ไปเนาะ
อ๋อ
อย่างลอกอยู่หาผู้ผู้สาวว่ะ
จ้างเอาจิ
กลางอังก็บอกคือ
จ้างก็บ่มีเงินเนาะ
อืมพี่ขากเว้ยเผ็ดเผ็ดเนี่ย
มาจังได๋ให้ร้อนร้อน
ให้ของเผาจ้ะฮะ
ไปเด้อ
บ่พร้าวนะมันสุกแล้ว
อืมเผานี่นี่
เนาะพร้าวจะแม่นถูกบ่ไปมาติอะ
เอาวะ
เอาลองมา
น้องเฮ็ดว่าหั่นเฮาสิถ่ายวิถีชีวิตแบบเฮ็ดกินเฮ็ดอย่างนี่แหละให้ทีมงานกินบางอย่างก็
ไปเลย
รอถ่ายบางอย่างก็ข้าวคั่วเลยเฮ็ดกินในเรือนในซ่านน่ะ
ข้าวคั่ว
แป้งไผ่เหรอ
เฮ็ดให้พ่อให้แม่กินแต่ก็บางเทื่อเฮาก็สิถ่ายแบบไปดินนำทีมงานอยู่ปากเซ
อืม
ไปกับบ่าวเอนำคันบ่าวเอเพิ่นบ้างเพิ่นหยัง
บางตลอดคอย อืม
อืมแม่นหยังน่ะนี่
แตกตื้มเอาไว้เลย
เอามา
เอา
แม่นหยังน่ะนี่เฮ้ย
อ่ะ
มันได้อะนะ อีหยัง
นี่บ้างตรงนี้
ใช่มันเหาะอยู่ว่ะ
นอนเออ
มันสิไหม้สอันนั้นนะเฮ้ย
ข้างนี้เด้อมันเบิดไผ่ด่ะ
ยัง
บ่เปิดมา
มันยังยังวะฮะนี่
โอ้ยตายเลยเว้ย
โมมี่
นี่ก็มีแต่ว่า
เออ อ่า
โอ้คักเลยมันสะดุ้งขึ้นแล้วเนาะเนาะ
นี่นะนี่เอาเฮิงๆเนี่ย
ใส่ไปทั่วดิ
แม่นโนเนี่ย
บ่ได้นะมินบ่จ้ะ
โมเมนอืม
อืมบ่มินเด้อกินได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไพ่ก็มาแห้งวะ
มันแห้งอยู่มันบ่เห็น
เอาเบิ่งเว้ย มันล่มเนาะ
อืม
นี่อูตัวนี้
อืมจะเอาเลยเนาะ
เออนี่
หากโอ้ถ่ายผู้เดียวบ่จักสิหานบ่จักสิว่าสิว่าแนวใดเนาะปิ่นกล่องแบบว่าเองเนี่ยไปลักไปถ่ายเอาแล้วแล้วอีกเนาะแล้วยิงปลาบ้านเนาะ
อ่ะตรงนี้ อืมได้วะนี่พอพอ
เออ
โอ้แบบสะดุ้ง
โอ้น่าไปเลย
กูเสียงบ่ดีกูทันเสียงด่ะ
อืมใช่ปะ
เอาไม่สู้มันติเหรอ
แซ่บปะพอดีกินน้าปลาตัวนี้สุกต้องกินแน่
อืมกินเนี่ยยากคือว่า
อืม
สำหรับสำหรับคลิปข่อยนี่ย้านมีแต่สิกินอย่างเดียวนะแบบเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยากแนะนำเมนูว่าวิธีเฮ็ดวิธีหยังเนาะ
อืมเฮ็ดกินเด้อก็กิน
เฮ็ดให้ครอบครัวก็ทายให้ครอบครัวเฮ็ดให้พ่อแม่กินก็ทาย
สายกินก็คือกัน
ความหมายว่าเราบ่อยากถ่ายกินก็ได้เราเฮ็ดแนะนำวิธีเฮ็ดกินเฮ็ดอ้อมเฮ็ดเกาะเฮ็ดดาบเนาะ
ได้
อืม
เฮ็ด10 20นาทีให้เพิ่นเบิ่งแบบ FT เพิ่นอยู่หยังวะต่างประเทศหยังให้เพิ่นเฮ็ดอาหารลาวอาหารหยัง
บ่ได้กินเถิงหรอกนั่นเนี่ยชิมเข้าไป
ว้าสะดุ้งคักเลยนะข้าวดีนะ
ลูกหางหนึ่งหางเนาะ
อืม
มันก็หยำพอดีนุ่มๆในปาก
แซ่บอยู่นะเนาะกินอยู่ป่าอยู่ดงเนาะเห็นอยู่ว่ากลัวเลย
อืม เห็นถ่ายเล่นไว้
อืมเผ็ดป่ะ
ไปก็อยากมาดินนะเนี่ย
หือ
ว่างมปลาเหมือนนั้นพวกอยู่บักเซ่ยังโอ้อยากไปดินอยากไปดิน
เดี๋ยวเบียกจังมา
แล้วเบียกแล้วน่าจะจึงให้เข้ามาเนาะ
อืมแนวนั้นพอดี
พอดีมันยังแบบบ่ห่วงหยังเนาะ
อืม
แบบเอาเต็มที่
กล้าไปจักถีเลยนะสองถีบนั้นเนาะ
อืมเชื่อกับบ่เทิงนะ
ที่นั่นคือบ่ถึงโอ้พ่อเฒ่าจะนอนอยู่กับมันเนาะเออคันว่างๆก็สิไปซอยนะก็เลย
เห็ดไป
ไปคลิป
พอได้คลิปได้หยัง
อืมไป
มันอืมน้องชายบ่ไปดินการบ่ข้าวร้านอันหยังเนาะ
ไปคือเก่า
หึไปแหล้ว
ไปกับบ้างเองไปเฮ้ย
อืม
เอาไปดูอืม
อืมมันเอาแจ้วไปชีวิตมากแล้วเนาะ
เจ้าหน้าที่ครับก็เอาที่สิบนาทีดิ
เออสิบเอ็ดนาทีหนึ่งละ
กินนะ
แต่ว่า <coughs> คอยนี่มันสิไปเดินทางเนี่ยอะไรเว้ยแบบบ่ความคิดสองคนแต่ว่า
เนี่ยอะไรกับทายไปเด้อ
แบบ
เอาเมื่อนอนอยู่ในบาทหนึ่ง
ถ้าวิถีชีวิตแต่ละมือแต่ละวันเนาะ
เผ็ดขนาดเว้ย
บ่
ที่บอกไหม
เอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เฮาในอยเด้อ
แม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะ
คลิปแรกของบ่าวสากล
อืม
คลิปแรกของข่อยเนาะ
ฝากคอมเมนต์แน่ว่าให้กำลังใจเพื่อนเนาะแต่เขาวิตามเพื่อนเลยพี่น้องให้เพื่อนผ่านไม่ไหว
แอน ยังก็ซอยให้พ่อแม่พี่น้องและซอย กดไลค์กดแชร์วะ
อืมกดติดตาม
กดติดตาม
เบิ่งโฆบ่ว่าโฆษณาที่ทำนี้
กดติดตาม
อ่า
ไปพอกันคลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์ไป บ๊ายบาย.